คือผมมีเพื่อนที่เป็น เกี่ยวกับโรคมะเร็งนะอาจารย์นะก็เป็นน่าจะเป็นระยะสุดท้ายแล้วนะครับ ก็ไปรักษาโรงพยาบาลก็หมอเขาบอกว่าก็คงไม่รอดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ เพื่อนก็เลยแนะนำในเรื่องของ ยาของอาจารย์เนี่ยจากมูลนิธิเพื่อคุณธรรมเนี่ยนะครับ ก็เลย เอาไปรับประทาน แล้วก็ปรากฏว่าเพื่อนของผมคนนี้ ก็ดีขึ้นดีวันดีคืนดีวันดีคืนจากอาการที่แย่ๆจากนอนโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยอะไรประมาณนั้นน่าสงสารนะอาจารย์นะ ก็ดีขึ้นแล้วผมไปเจอเมื่อ2 วันที่แล้วเนี่ยสุขภาพแข็งแรงร่างกายอ้วนท้วนกินข้าวได้ ก็เพราะ ยาสมุนไพรของอาจารย์เนี่ยขุดรากถอนโคนเนี่ยก็ผมก็
ขุดราก ครับ
อย่างนี้มันต้องบอกต่อใช่ไหมฮะคนที่ทรมานเกี่ยวกับโรคนี้มันมีเยอะในประเทศเราเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดเราบอกต่อแล้วเขาหายนะครับ มันก็เหมือนว่าเราได้บุญนะครับนะครับ
ได้บุญ
ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ
ครับ
นอกจากเขาหายเขาไม่ทรมานทรกรรมแล้วคนยากคนจนในบ้านเราก็มีเยอะนะมันไม่แพง
500 บาท
ครับแล้วก็ถ้าหายแล้วเนี่ยไอ้เรื่อง การหาเงินมาจับจ่ายใช้สอยในเรื่องการดูแลสุขภาพตัวเองนะมันก็เบาลงนะครับ โดยทานยาของอาจารย์เนี่ยแค่500 บาท
ครับ
500 บาทนี่ทานได้
เป็นเดือน
เป็นเดือนนะอาจารย์
ครับแล้วเงินเรามาทำบุญต่อ
โอน ครับแล้ว
เนี่ยคนชราที่เห็นไหม
วันนี้ผมไปเดินดูคนชราอายุ 70-80 ที่อาจารย์มาดูแลในเรื่องของสุขภาพ
ครับครับ ฮะ
ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีหนักเข้าไปอีกอาจารย์ครับ
ครับ
ก็ถือว่าได้ประโยชน์ทั้งคนเจ็บได้ประโยชน์ อาจารย์ก็ได้เอาเงินที่ จากการที่ท่านได้มาอุดหนุนยาสมุนไพรเนี่ยมาดูแล
ใช่
สังคมต่อไปด้วยนะครับ
ใช่ใช่
ผมจะ ขึ้นไป ประจำนะเพราะว่าผมมีตำแหน่ง ในทางการเมืองส่วนท้องถิ่นอยู่ด้วย
ครับ
เป็นที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
ครับครับ
ทีนี้ผมก็จะเอาไปบอกพี่น้องของผมแล้วครับว่ายาตัวนี้
ครับ
ลองเอาไปทานดู
ครับ
ได้ผลแท้แน่นอนเท่าที่ในสายตาผมแล้วก็ผม
แล้วก็ได้พิสูจน์มาแล้วกับเพื่อน
ได้เจอมา ครับครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ